สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของเลขมีที่มาที่เข้าไปเต็มเต็ม ตัวเน้นตัวเจาะแบบไม่ต้องกลับเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เป็นงานบุญกฐินพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้เป็นงานบุญกฐินเนาะ มาดามก็เลยให้เพิ่นมาเอาต้นกล้วยไปปักต้นกฐินเนาะค่ะ ทำบุญไปนำกันพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC ที่ฝากตังโอนตังมาให้เนาะค่ะเนาะ จะได้ร่วมทำบุญไปด้วยกันเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นหน้ากฐิน ต้นกล้วยที่ถ่ายคลิปดูๆ พ่อแม่พี่น้องได้ไปทำบุญแล้ว ได้ไปงานกฐินแล้วค่ะ อ่ะ เอาบุญไปนำกัน แล้วก็เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เพราะเลขทุกตัวเราไม่รู้ว่าจะเข้าจะหลุด อ่ะ ตั้งอธิษฐานเอาบุญไปนำกันพร้อมพ่อแม่พี่น้อง ขอให้ได้ปังๆ เนาะ เลขมีที่มา ไปติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นของเลขมีที่มา เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง มีไผได้ไผปัง มีไผหมานบ่เนาะ เข้าเต็มๆ เด้อค่ะเด้อ เข้าไปตรงๆ แบบไม่ต้องกลับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับเลขมีที่มาดีใจด้วยเนาะค่ะเนาะ ดีใจสุดๆ พ่อแม่พี่น้อง ลาวพัฒนาไม่ใช่ธรรมดากว่าจะเข้ากว่าจะปังเนาะค่ะเนาะ ดีใจกับคนที่ได้ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจเนาะค่ะ เอาใหม่เด้อค่ะเด้อ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาแบ่งปันแฟนคลับทางช่องเนาะค่ะเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC คนดีมีน้ำใจ ที่แบ่งปันน้ำใจมาให้เลขมีที่มา 200 บาท แล้วให้มาดาม 200 บาท คุณนิดนะคะ คุณนิด กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็คุณตา คุณดวงตาเนาะค่ะ ไม่ใช่คุณตา คุณดวงตาฝากมา 100 บาท แล้วก็ของคุณแอนนะคะ คุณแอน ของคุณแอน 200 บาท กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ แล้ววันนี้เป็นวันทอดกฐินเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปทำบุญร่วมกัน เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นงานบุญกฐินเด้อค่ะ สำหรับ FC ที่ฝากตังโอนตังมา อธิษฐานเอาพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามาดามจะไปทำบุญที่ให้มาดามมาเนาะ เพราะว่าเฮาก็ต้องออกบุญนำเพิ่น แล้วก็ไปเสียบต้นกฐิน ต่อยอดกฐินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอ้า ถ้าใคร อยากได้บุญก็ตั้งจิตอธิษฐานไปนำกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอา ถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับมาดาม เพราะว่าเพิ่นให้มานี่มาดามก็สิเอาไปต่อยอดให้เพิ่นคือกันเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้บุญกฐินเนาะ วันนี้จะเป็นบุญกฐินหมู่ 6 ค่ะ บ้านมาดามจะมีสี่หมู่บ้านเนาะ เป็นบ้านตำบลพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เป็นหมู่ 6 เนาะค่ะ แล้วที่มาดามอยู่จะเป็นหมู่ที่ 8 หมู่ที่ 8 จะเป็นวันที่ 24 ค่ะ วันนี้เป็นหมู่ที่ 6 วันที่ 22 อ้าว ร่วมทำบุญไปนำกัน ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้มาดามก็ให้เพิ่นมาตัดต้นกล้วยไปตั้งกองกฐินแล้วเนาะ มาดามมีต้นกล้วยที่ลงคลิปตลอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ที่ลงคลิปดูๆ น่ะ ต้นกล้วยต้นนั่นละ ได้เอาไปทำบุญละสองต้นพุ้นน่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ดีใจ อ้าว มื้อนี้เฮากะมาร่วมทำบุญแล้วเฮากะมาร่วมเอาตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มา ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC คนดีมีน้ำใจ แล้วก็ FC ที่คนดีมีน้ำใจเข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็ให้กำลังใจตลอดมาเนาะค่ะ เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ดูคลิปของมาดามจนจบคลิปเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอา เฮามาเบิ่งประวัติของเลขมีที่มาก่อนบัดนี้ สำหรับ FC ใหม่เพิ่งเข้ามา อาจจะยังไม่เห็นเนาะค่ะเนาะ เห็นแต่ว่าเขาเป็นจังได๋ เพิ่นสิว่าเนาะ นี่จะเป็นของเลขมีที่มาประวัติของเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง สำหรับ FC ใหม่แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ สำหรับ FC ใหม่แคปหน้าจอไว้นะคะ จะได้เอาไว้เป็นแนวทาง เพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นี่จะเป็นเดือน 8 เนาะ แล้วนี่จะเป็นเดือน 9 มาถึงนี่นะคะ นี่จะเป็นเดือน 10 เอาเป็นเดือนเดือนไปพ่อแม่พี่น้อง เดือนหนึ่งมีสี่ครั้ง มีอัน 4 อาทิตย์เนาะ มี 4 อาทิตย์นะคะ แล้วก็ของเขาถือว่าเดินดีมากๆ แม่นบ่พ่อแม่พี่น้องว่า เพราะว่าลาวพัฒนานี่เข้ายากมากนะ ของเลขมีที่มา เบิ่งประวัติ จับคู่ การจับคู่พ่อแม่พี่น้อง การจับคู่ค่ะ เบิ่งประวัติเพิ่น แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมา ให้เบิ่งซะก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าฟ้าวเลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ อย่าฟ้าวเลื่อนผ่าน เฮาสิได้เอาประวัติไปจับใส่กัน บ่แม่นแต่ว่าของเพิ่น ของผู้นั้นเข้า ของผู้นี้เข้า เฮาวิ่งตาม วิ่งตาม เฮาเบิ่งประวัติแล้ว โอ้ ของเพิ่นถือว่าใช้ได้ หลุดหนึ่งงวด เข้าสองงวด หลุดหนึ่งงวด เข้าเทิงบนเทิงล่าง สองงวด สามงวดก็ว่าไปพ่อแม่พี่น้อง อย่างอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็เข้าไปนะ แล้วเริ่มต้นอาทิตย์ใหม่ 29 ตรงๆ อาทิตย์ที่ผ่านมาเข้าไปจับคู่เข้าไปหนึ่งงวดแล้วก็ตัวรูดมา แล้วก็เริ่มอาทิตย์นี้เข้าไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง 29 ตรงๆ แบบไม่ต้องกลับเข้าตัวเน้นตัวเจาะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับเลขมีที่มา มาบาทนี้พ่อแม่พี่น้องเตรียมสมุดปากกา เตรียมโทรศัพท์ไว้แคปหน้าจอ จะได้เอาไว้เป็นแนวทาง เพราะเลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้าและหลุดเนาะค่ะเนาะอ่ะเรามาดูเลยพร้อมๆกันไปเลยที่นี่เนาะใครเข้ามาเห็นคลิปนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ปังๆเด้อเอาเลขมีที่มา พาเพื่อนๆไปสปป.ลาวอีกนะคะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ลงให้ก่อน1วันนะคะ เลขมีที่มาให้มารูดลาวพัฒนาในงวดวันที่23วันพุธพรุ่งนี้นะคะ วันพุธตุลาคม 2567 วันที่ 23 เลขมีที่มาให้มารูด 6 กับ 8 2 ตัว 6 หางไปกลับด้วยเด้อค่ะเพื่อว่าบ่เข้าตรงๆเนาะ2 ตัว 6 หางก็จะมี 62 63 64 82 83 84 เบิ้ลก็จะเป็น 66 88 3 ตัว 4 หางก็จะมี 682 683 684 668 นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ 62 64 82 84 3 ตัวเน้น 2 หาง 682 684 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอาเรามาดูว่าของเพื่อนๆมีใครเข้ามั่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าให้ดูประวัติไปแล้ว ให้เบิ่งไปน้ำกันของเลขลับนางฟ้า เดี๋ยวลงให้นะคะ เข้าอีกแล้วค่ะ เลขลับนางฟ้าที่มาดามบอกว่าขันของเพิ่นมาเพิ่นสิเข่าทั้งบนทั้งล่างเกือบแตกบนล่างพ่อแม่พี่น้อง ให้19ออก29เข้าไปเต็มตัวเน้นตัวเจาะ89ตรงๆแบบไม่ต้องกลับเข้าตัวเน้นตัวเจาะถ้าใครเป็นแฟนคลับของเลขลับนางฟ้า เพราะว่ามีคอมเมนต์เข้ามาเนาะลงเลขนางฟ้าเลขลับนางฟ้าเห็นแน่เพิ่นว่าเนาะเป็นยังไงมานบ่เนาะอ่ะรอติดตามชม8เซียนดังโอ้7เซียนดังเข้าไป2เซียน แล้วก็เข้า ตัวรูด เลขล็อกจิกก็ยังไม่หลุดนะคะ เลขล็อกจิกก็ยังไม่หลุดเข้าไปที่2ตัววิ่งตัวรูดจับคู่ให้ไม่ถึงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของเซียนหนุ่มยังไม่หลุดเหมือนกันเข้าไปตัวเข้าไปที่2ให้28ออก29เฉียดมากๆพ่อแม่พี่น้องให้28ออก29ใกล้แล้วเด้อนี่สองเซียนนี่เลขมีที่มากับเซียนหนุ่มนี่เดี๋ยวก็จะเจอกันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าของเพิ่นนี่ขันมาเพิ่นสิมาพร้อมๆกันเนาะแล้วก็ของซองสุวรรณยังไม่หลุดเหมือนกันให้9รูด9เข้าทั้งบนและล่าง จับคู่ให้ไม่ถึงให้97ออก98รอติดตามชมชอบของใครคอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะอยากให้ตามของใครคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวมาดามจะลงให้เนาะเดี๋ยวมาดามจะลงให้แล้วก็ของแปดเซียนดังให้เบิ่งของเพิ่นสกอนในเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งไปน้ำกันแปดเซียนดังของอปอยเป็ด8กับ9กอดคอกันมาจับคู่ให้ไม่ถึงแต่9กับ8กอดคอกันมาพ่อแม่พี่น้องรอติดตามชมแล้วก็ของหลวงพี่แขกเนาะของหลวงพี่แขกรูด9ให้09ออก29นะคะแล้วก็เบื้องตัวของเพิ่นตัววิ่นตัวจับเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็9เข้าทั้งบนและล่างนะคะตัวรูดถ้าใครเป็นแฟนคลับของหลวงพี่แขกรอติดตามชมแล้วก็ของอยอดบุรีรัมย์เข้าไป2นะคะตัววิ่งตัวรูดยังผ่านนะ2กับ8มาเหมือนตัวนี้พ่อแม่พี่น้อง2กับ8ของอยอดบุรีรัมย์สำหรับแฟนคลับอยอดนะที่ตามของอยอดอยู่ตัวรูดเพิ่นเนาะเพิ่นตามอยู่มีคนคอมเมนต์เข้ามาหลายอยู่คือกันเนาะรอติดตามชมอยากให้ลงของใครคอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ของลุงส่งก็ยังไม่หลุดนะเอาถ้าใครเป็นแฟนคลับลุงส่งรอติดตามชมเนาะค่ะเนาะคอมเมนต์เข้ามาอยากให้ลงของใครอยากให้ลงของใครคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ของน้องสำลีก็เข้าไปแต่ตัวรูด8เนาะค่ะจับคู่ให้ไม่ถึงเนาะจับคู่ให้97ออก98เนาะของน้องสำลีอ่ะรอติดตามพ่อแม่พี่น้องยังไงก็กลับเซียนเซียนแล้วก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมแล้วชมไปจนจบคลิปไปด้วยกันเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งช่องของมาดามมีแต่คนดีมีน้ำใจทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะเอาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่อยากตามของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี
เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ อย่าลืมรอติดตามของเลขลับนางฟ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ